สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ร้านรับเติมเกมออนไลน์ พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีด้วยยอดผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน และในช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็มีบริการใหม่ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง 10 เดือน เมื่อมียอดเติมเงินตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังรับบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ @richmanshop หรือจะเติมผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com ก็เติมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin 3 Server Global กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้อัพคลิปใหม่มาประมาณเกือบ 10 วันแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยเนาะพอดีช่วงนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างยุ่งกับงานนะครับ บวกกับความกระตือรือร้นในเกมนี้เนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆเนาะอาจจะเพราะว่ารู้สึกอิ่มตัวด้วยละมั้งนะแต่ว่าไหนๆเนี่ยผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้มาตั้งนานแล้วเนาะก็ขอลุยต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าอีกไม่นานอาชีพ Paladin เนี่ยก็น่าจะอัปเดตเข้ามาให้ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์เอเชียเนี่ยได้ทดลองเล่นกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำสกิลพื้นฐานของอาชีพ Paladin แต่ละสายให้รับชมกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม โอเคนะครับสำหรับอาชีพ Paladin เนี่ยผมก็ได้ทดลองเล่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าก็ยังไม่ค่อยน่าประทับใจสำหรับตัวผมสักเท่าไหร่นะหรือว่าใจของผมเนี่ยไปอยู่กับน้อง summoner ไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าถ้าพูดถึงในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นตอนนี้นะครับอันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์หลายๆคนนะครับก็ย้ายไปเล่นอาชีพ Paladin กันเยอะเลยอะนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพ Paladin มันอาจจะเก่งมากๆเลยก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าผมเล่นแบบไปเรื่อยๆผ่านไปวันๆนะเนาะก็เลยอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพนี้มันก็มีความโหดแบบเฉพาะตัวอยู่อะเนาะ เอาละครับว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับอาชีพ Paladin นะครับก็สามารถแบ่งออกได้อีกทั้งหมด2สายนะนั่นก็คือสาย support ผสมแท้งนะครับซึ่งก็เป็นธาตุน้ำเนาะแล้วก็อีกสายหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสาย DPS นะครับหรือว่าสาย damage ซึ่งก็จะมาด้วยธาตุดินนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มกันที่7 สกิลพื้นฐานแล้วก็3 สกิลพิเศษนะครับของอาชีพ Paladin สาย support ผสมแท้งธาตุน้ำกันก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับสกิลเริ่มแรกเลยนะครับผมก็เป็นสกิลนะครับที่มีชื่อว่า Hurricane Stab นะครับผมรูปแบบสกิลเนี่ยจะเป็นการกระหน่ำแทงด้วยหอกนะไปยังเป้าหมายที่อยู่ด้านหน้าจำนวน 3 ครั้งเนาะเดี๋ยวผมจะลองกดใช้สกิลให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมรูปแบบสกิลก็ประมาณนี้เลยจะกระหน่ำแทงหอกไปด้านหน้า 3 ฮิตนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับมาดูความสามารถเสริมเนาะที่เราสามารถเลือกใช้งานกันได้ดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ สำหรับความสามารถเสริมอันแรกนะครับผมก็คือหลังจากที่เราไล่สกิลเนี่ยจะทำการเพิ่ม rage damage 10% เป็นระยะเวลา 3 วินาทีนะครับ ต่อมา buff อันที่ 2 นะครับผมจะลดระยะเวลา cooldown ของสกิลนี้ลงสูงสุด 1.5 วินาทีนะทำให้สกิลนี้เนี่ยจะเหลือ cooldown นะครับแค่ 1 วินาทีเท่านั้นเนาะสามารถกดสกิลกันได้แบบรัวๆเลยนะก็เรียกได้ว่าสามารถกดแทนการโจมตีปกติยังได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับอันที่ 3 เนาะหลังจากที่เราทำการไล่สกิลไปแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 10% แต่ว่าไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับว่านานกี่วินาทีนะครับผม โอเคนะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่สกิลที่ 2 กันบ้างนะครับผม สำหรับสกิลที่ 2 นะครับก็มีชื่อว่า Gale of Lance นะครับผมก็จะเป็นการเรียกหอกลงมาจากท้องฟ้านะครับแล้วก็ทำการขังศัตรูในพื้นที่วงกลมเนาะซึ่งก็เป็นวงกลมที่ขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะพร้อมกับทำ damage ใส่ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่เป็นระยะเวลา 5.5 วินาทีนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะลองกดสกิลใช้งานให้ดูกันคร่าวๆเนาะ อ่ะนี่นะครับผมเห็นไหมจะทำการนะครับผมเรียกหอกลงมาจากท้องฟ้านะครับแล้วก็มาขังศัตรูภายในพื้นที่วงกลมเนาะพร้อมกับทำ damage ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถ buff เสริมที่เราเลือกใช้งานกันได้บ้างดีกว่าเนาะ สำหรับ buff อันแรกนะครับผมก็คือหลังจากที่เราทำการไล่สกิลเสร็จแล้วเนี่ยจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตจำนวน 3% ของจำนวนเลือดทั้งหมดที่เรามีนะครับ ต่อมานะครับผม buff ที่2เนี่ยจะทำให้เป้าหมายที่โดนสกิลนี้นะครับติดสถานะ slow หรือว่าทำให้เคลื่อนที่ช้าลง 60% เป็นระยะเวลา 3 วินาทีนะครับผม แล้วก็สำหรับ buff สุดท้ายนะครับเพิ่มพลังโจมตีให้กับสกิลนี้อีก 72% นะทำให้สกิลนี้เนี่ยมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเคนะครับต่อมาเรามาดูกันที่สกิลที่ 3 นะครับผมสำหรับสกิลที่ 3 เนี่ยก็มีชื่อว่า Bloodthirst นะครับผมสำหรับสกิลนี้นะครับจะทำการแทงหอกใส่ตัวเองนะพร้อมกับลดพลังชีวิต 10% แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูในบริเวณรอบๆเนาะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันจะลดเลือดตัวเองเพื่ออะไรนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองใช้งานสกิลให้ดูกันแบบคร่าวๆเนาะ นี่นะครับผมจะทำการหยิบหอกนะครับขึ้นมาแทงตัวเองนะครับพร้อมกับทำการลดเลือด 10% แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูเนาะหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับเหมือนผมแหละว่ามันจะแทงตัวเองแล้วลดเลือดเพื่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดู buff เสริมกันบ้างดีกว่าเนาะ สำหรับ buff เสริมอันแรกนะครับผมเมื่อเราเนี่ยไม่เคลื่อนที่ระหว่างที่ใช้ skill นะครับเราจะได้รับโบนัส less damage 15% เนาะนานกี่วินาทีอันนี้ไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับต่อมานะครับผม buff อันที่ 2 หลังจากที่เราทำการไล่ skill นะครับจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิต 12% ของพลังโจมตี ผมว่า buff นี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะเพราะว่าเราแทงตัวเองเนี่ยเลือดลด 10% เนาะแต่ว่าถ้าเราเลือก buff อันนี้เนี่ยเราจะได้รับเลือดกลับคืนมา 12% ก็ขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของเรานะถ้าพลังโจมตีเราเยอะเนี่ยพลังชีวิตที่ฟื้นคืนมาก็น่าจะเยอะพอสมควรเลยเนาะ ต่อมานะครับมาดูกันที่ buff สุดท้ายกันบ้างเนาะหลังจากที่เราทำการไล่ skill นะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตี 15% เป็นระยะเวลา 3 วินาทีนะครับ โอเคต่อไปนะครับเรามาดูกันที่ skill ที่ 4 กันต่อเนาะ สำหรับ skill ที่ 4 นะครับก็จะมีชื่อว่า Dragon Slash นะครับผมสำหรับ skill นี้นะครับเราเนี่ยก็จะทำการหมุนตัวเป็นพายุทอร์นาโดเนาะแล้วก็พุ่งไปใส่เป้าหมายที่อยู่ด้านหน้านะครับก็เป็น skill นะครับที่ใช้เพื่อเคลื่อนที่เข้าหาเป้าหมายนั่นเองเนาะเดี๋ยวผมจะลองใช้งาน skill ให้ดูนะครับผมนี่นะครับผมเราจะทำการหมุนตัวนะครับเป็นพายุเนาะแล้วก็พุ่งเข้าหาศัตรูด้านหน้านะครับไม่รู้ว่ามองกันทันหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็น skill เคลื่อนที่เนาะมันก็จะค่อนข้างรวดเร็วนิดนึงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูปแบบ skill เอาละนะครับเดี๋ยวเราลองมาดู buff เสริมกันบ้างดีกว่าเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับ buff อันแรกนะครับหลังจากที่เราใช้ skill ไปแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 20% เป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะครับผม ต่อมานะครับ buff ที่ 2 จะทำการ refresh cooldown skill ทันทีทำให้เราสามารถกด skill นี้ได้ 2 ครั้งติดๆกันเลยนะครับแต่ว่าความสามารถนี้เนี่ยจะใช้ได้ทุกๆ 12 วินาทีนะครับผมก็คือพอเราพุ่ง 2 ครั้งติดแล้วเนี่ยมันจะมี cooldown 12 วิเราถึงจะสามารถกดพุ่งได้อีก 2 ครั้งติดประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ ต่อมานะครับผม buff อันสุดท้ายนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับ skill นี้อีก 54% ทำให้ skill นี้มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า buff นี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็น skill เอาไว้เคลื่อนที่เนาะแต่พูดถึงถ้าเราพุ่งได้2ทีเนี่ยมันก็ไม่แย่นะถ้าเอามาทำให้มันโจมตีได้รุนแรงขึ้นนะเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้แล้วกันนะครับ โอเคต่อมา skill ที่5นะครับก็จะมีชื่อว่า Land Dance สำหรับ skill นี้นะครับผมเราเนี่ยก็จะทำการหมุนตัวด้วยความรวดเร็วพร้อมกับทำ damage ใส่ศัตรูในบริเวณรอบๆเนาะเดี๋ยวผมจะลองใช้งาน skill ให้ดูนะครับผม นี่นะครับนี่เห็นไหมเราจะทำการหมุนตัวนะครับผมพร้อมกับโจมตีศัตรูที่อยู่ในบริเวณรอบๆตัวละครของเรานะก็รูปแบบ skill ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู buff เสริมของ skill นี้กันบ้างดีกว่าเนาะ สำหรับ buff อันแรกนะครับผมการโจมตีครั้งแรกนะครับจะทำการลดพลังโจมตีแล้วก็อัตราหลบหลีกจำนวน 12% เป็นระยะเวลา 3 วินาทีนะครับผม ต่อมานะครับ buff ที่ 2 จะลดระยะเวลา cooldown ของสกิลนี้ลง 4 วินาทีนะครับ แล้วก็สำหรับ buff สุดท้ายเนาะหลังจากที่เราร่ายสกิลเนี่ยก็จะเพิ่มพลังป้องกัน 15%เป็นระยะเวลา 3 วินาทีนะครับผม โอเคนะ ต่อมานะครับเรามาดูกันที่สกิลที่ 6 กันบ้างนะครับสำหรับสกิลที่ 6 นะครับก็มีชื่อว่า Will Impel นะครับผมสำหรับสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นการหมุนหอกแล้วก็พุ่งเข้าใส่ศัตรูนะครับ พร้อมกับสร้างความเสียหายไปด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองกดสกิลให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมเห็นไหมเราจะพุ่งเข้าไปหาศัตรูพร้อมกับทำการโจมตีเนาะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง work นะ เพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถเขาเรียกว่าไงอะไล่ล่าศัตรูได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะ โอเคนะครับผมรูปแบบสกิลประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู buff กันบ้างดีกว่าเนาะ สำหรับ buff แรกนะครับผมก็คือจะลด skill damage ของศัตรูลง 15%เป็นระยะเวลา 3 วินาทีนะครับ ต่อมา buff อันที่ 2 นะครับ จะทำให้ศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยติดสถานะมึนงงเป็นระยะเวลา 2.5 วินาทีเนาะคิดดูนะครับ เราพุ่งเข้าหาศัตรูแถมทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงง 2 วิครึ่งเนี่ยก็เป็นอะไรที่ผมว่าค่อนข้าง work มากๆเลยนะ ต่อมานะครับ buff อันที่ 3 นะครับผมก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับสกิลนี้อีก 120%ทำให้สกิลนี้มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมพุ่งเข้าไปแทงนะครับ เรียกได้ว่านอกจากจะเข้าประชิดตัวได้แล้วเนี่ยยังทำ damage ได้รุนแรงด้วยนะครับผม โอเคนะ ต่อมาเรามาดูกันที่สกิลพื้นฐานสกิลสุดท้ายเนาะก็เป็นสกิลที่ 7 นะครับผมสำหรับสกิลนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Soul of Night นะครับสำหรับสกิลนี้ก็จะเป็นการอัญเชิญม้าวิญญาณออกมานะครับ พร้อมกับตัวละครเราเนี่ยจะทำการขี่ม้าวิญญาณตัวนั้นเนาะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้สกิลใหม่มาเพิ่มอีก 2 สกิลนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูแล้วกันนะ นี่นะครับผมหลังจากที่เราขึ้นขี่ม้าวิญญาณแล้วนะครับ เราจะได้สกิลใหม่มาสำหรับสกิลอันแรกนะครับผมก็จะเป็นการเสกม้าวิญญาณพุ่งออกไปโจมตีศัตรูนะครับ ตามภาพเลยเนาะเห็นไหมมันจะมีม้าวิญญาณนะครับ พุ่งออกมาประมาณ 5 ตัวนะเข้าไปโจมตีศัตรูต่อมานะครับ ถ้าเราเลือกใช้งานสกิลที่2นะครับผมมันก็จะเป็นการสะบัดหอกเป็นครึ่งวงกลม พร้อมกับสร้าง damage ใส่ศัตรูในระยะนะครับ นี่นะครับผมสำหรับรูปแบบสกิลก็ประมาณนี้นะ ก็คือนะครับผมพอเรากดใช้งานเนี่ยเห็นไหมเราจะทำการขึ้นขี่ม้าวิญญาณนะครับผมพอขึ้นขี่ม้าปุ๊บเราก็จะมีระยะเวลาประมาณ 4 วินาที ในการเลือกกดใช้งานสกิลพิเศษอีก 2 สกิลนะ ก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปเนาะจะเป็นสกิลปล่อยม้าพุ่งออกไป แล้วก็จะเป็นสกิลที่ใช้ในการสะบัดหอกนะครับผมก็ถือว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างเท่มากๆเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราลองมาดู buff เสริมกันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับ buff อันแรกนะครับ หลังจากที่เราใช้งานสกิลนี้ไปแล้วเนี่ย จะเพิ่ม red damage 25%เป็นระยะเวลา 4 วินาทีนะครับผม ต่อมา buff ที่2นะครับ หลังจากที่เราใช้ skill นี้ไปแล้วนะครับ จะทำให้เราไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นระยะเวลา 4 วินาที อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับ มันเป็น buff หรือว่ามันเป็นอะไรกันแน่เนาะ ใช้งาน skill แล้วเราจะเคลื่อนที่ไม่ได้ 4 วิ ไม่รู้ว่าเขาแปลผิดหรือเปล่านะ ถ้าสมมุติว่าทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ไม่ได้นี่ มันก็จะโกงไปหรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าทำให้เราเคลื่อนที่เองไม่ได้เนี่ย เราก็จะตกเป็นเป้านิ่งนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันประมาณไหนเนาะ โอเคนะครับ ต่อมาเป็น buff อันสุดท้ายนะครับผม หลังจากที่เรานะครับผมใช้ skill นี้เนี่ยจะมีโอกาส 25% นะครับ ที่เราโจมตีแล้วเนี่ยจะติด damage พิเศษเนาะ ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะเป็นพวก damage โจมตี damage ไล่ล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีผลประมาณ 5 วินาทีนะสำหรับ buff นี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น 7 skill พื้นฐานนะครับของอาชีพ Paladin สาย support ผสมแท้งธาตุน้ำนะครับผม ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ skill พิเศษอีก 3 skill เนาะที่เราสามารถใช้ได้แค่เฉพาะ Paladin สาย support tank นะครับ ว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับ skill พิเศษ skill แรกนะครับผมก็จะมีชื่อว่า Holy Land of Blade นะครับผมสำหรับรูปแบบ skill นะครับจะเป็นการขว้างหอกไปยังเป้าหมายที่อยู่ด้านหน้า พร้อมกับสร้างความเสียหายในพื้นที่ครึ่งวงกลมนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองใช้งาน skill ให้ดูแล้วกันเนาะ นี่นะครับผมจะทำการปาหอกออกไปด้านหน้านะ ประมาณนี้นะครับผมก็จะทำ damage เป็นแค่ครึ่งวงกลมเท่านั้นนะ ถ้าเราแปลตามที่รายละเอียดมันระบุมาเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู buff เสริมกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ buff แรกนะครับผมจะทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยถูกลด skill damage ลง 25% เป็นระยะเวลา 4 วินาทีนะครับ ต่อมา buff ที่ 2 นะครับ จะลดระยะเวลา cooldown ของ skill นี้ลงอีก 5 วินาที ต่อมานะครับผมเป็น buff ที่ 3 นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับ skill นี้อีก 105% ทำให้ skill นี้นะครับมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเค ต่อมาเรามาดูกันที่ skill พิเศษ skill ที่ 2 ดีกว่าเนาะสำหรับ skill นี้ก็มีชื่อว่า Fate Lunge นะครับผม รูปแบบ skill นะครับจะเป็นการพุ่งเข้าใส่ศัตรูพร้อมกับสร้างความเสียหายนะครับผม ผมว่ารูปแบบ skill นี้เนี่ยมันคล้ายๆกับ skill Will Impale เลยนะครับผม เพียงแต่ว่า skill นี้เนี่ยจะมีความรุนแรงมากกว่านะครับ สมมุติว่าถ้าเราใช้ 2 skill นี้พร้อมกันเนี่ยก็น่าจะไล่ล่าศัตรูได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองกดใช้งาน skill ให้ดูนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมจะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเอาไปเทียบกับ skill ที่ 6 นะครับผม Will Impale เนาะเนี่ยมันก็จะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูเหมือนกันนะ อันนี้เป็น skill พิเศษ skill ที่ 2 เนาะ ผมว่าอาชีพ Paladin สายเนี่ยน่าจะไล่ล่าศัตรูได้สนุกมากๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า นี่นะครับผมเราใช้ skill ที่ 4 เนาะทำการพุ่งเข้าหาศัตรูซึ่งสามารถกดได้ติดต่อกัน 2 ครั้งนะครับ ตามด้วย skill พุ่งแทงศัตรูนะครับผมแล้วก็พุ่งแทงซ้ำอีก 1 ครั้งนะครับ ผมว่าโอกาสที่เราจะเข้าประชิดศัตรูเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะ โอเคนะสำหรับรูปแบบ skill ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดู buff กันบ้างดีกว่านะครับ มาดูกันที่ buff อันแรกนะครับผมเมื่อเรานะครับไม่เคลื่อนที่ระหว่างไล่ skill เราจะได้รับโบนัส less damage 25% เป็นระยะเวลา 4 วินาทีเนาะซึ่งรูปแบบ skill นะครับมันจะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูแต่ buff effect บอกไว้ว่าจะทำงานเมื่อเราไม่เคลื่อนที่นะครับดูแล้วมันก็ย้อนแย้งเหมือนกันเนาะยังไงเนี่ยก็รอทดสอบกันตอนที่เข้าเซิร์ฟเวอร์เอเชียแล้วกันนะครับ ต่อมา buff ที่2นะครับผมเมื่อเราเนี่ยใช้ skill นี้นะครับจะทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เป็นระยะเวลา 3 วินาทีเนาะถ้าสมมุติว่าเราเลือก buff นี้นะครับแทงปุ๊บศัตรูยืนนิ่ง 3 วินะครับแล้วเราไปใช้ skill Will Impale นะครับผมพุ่งเข้าไป stun อีก 2.5 วินะครับก็เท่ากับว่าศัตรูนี่ก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมว่ามันก็เป็น buff ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ โอเคต่อมามาดูกันที่ buff ที่3เนาะสำหรับ buff นี้นะครับหลังจากที่เราทำการไล่ skill ไปแล้วเนี่ยจะทำให้ศัตรูที่ติดสถานะ Vindication นะครับได้รับ damage รุนแรงเพิ่มขึ้นอีก 40% เป็นระยะเวลา 5 วินาทีสำหรับสถานะ Vindication เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์เอเชียมันเป็นสถานะอะไรอันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill พิเศษ skill ที่3นะครับผมสำหรับ skill นี้นะครับก็มีชื่อว่า Holy Land of Ice นะครับผมรูปแบบ skill เนี่ยจะเป็นการเสกแท่งน้ำแข็งขึ้นมาโจมตีศัตรูในระยะเนาะเดี๋ยวผมจะลองกดใช้งาน skill ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับผมเห็นไหมจะทำการเสกนะครับผมหอกน้ำแข็งพุ่งขึ้นมาจากพื้นดินนะครับโจมตีศัตรูในพื้นที่รอบๆเนาะก็ถือว่าค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะสำหรับระยะ skill นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดู buff เสริมกันบ้างดีกว่าเนาะ สำหรับ buff เสริมอันแรกนะครับหลังจากที่เราทำการไล่ skill ไปแล้วเนี่ยจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี 15% แล้วก็ buff เพิ่มอัตราบล็อกอีก 10% เป็นระยะเวลา 4 วินาทีนะครับ ต่อมา buff อันที่2นะครับจะทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยติดสถานะแช่แข็งเป็นระยะเวลา 3 วินาทีเนาะแล้วก็ buff สุดท้ายนะครับผมมีโอกาส 60% ที่จะทำให้ skill นี้เนี่ยเหลือระยะเวลา cooldown skill 12 วินาทีนะครับผมว่า buff ที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นแช่แข็งแหละเนาะ เราลองคิดกันสนุกๆนะครับว่าสมมุติว่าเราอัพ buff แช่แข็งนะครับ buff หยุดการเคลื่อนไหว buff stun นะครับมาโจมตีศัตรูพร้อมๆกันเนี่ยผมว่าศัตรูนี่ก็แทบจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เลยเนาะทั้งติด stun นะครับทั้งเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับแถมยังโดนแช่แข็งอีกอะ่ะผมว่าอาชีพนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจไม่เบาเลยอะนะ โอเคนะครับสำหรับ skill ใช้งานทั้งหมดของอาชีพ Paladin สาย support ผสมแท้งก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะไม่ขอแนะนำแล้วกันนะครับว่าใช้ skill ไหนดีเนาะเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องการผสม skill combo สักเท่าไหร่นะเดี๋ยวถ้าผมแนะนำไปแล้วมันไม่ work เนี่ยมันก็จะดูไม่ดีซะเปล่าๆเนาะและถ้า skill ไหนนะครับที่ผมแปลผิดพลาดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงถ้าจะเอาให้ชัวร์จริงๆเนี่ยก็รอการอัปเดตเข้าเซิร์ฟเวอร์เอเชียก่อนแล้วกันเนาะส่วนคลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้ดูเผื่อวางแผนคร่าวๆก็อาจจะพอช่วยอะไรได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ และก่อนจะจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิด skill พรสวรรค์ของ Paladin สายนี้ให้ดูแล้วกันนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมเนาะผมจะไม่ได้แปลให้นะครับเพราะว่ารายละเอียดพวก skill พรสวรรค์เนี่ยมันค่อนข้างแบบจะบอกว่ายังไงดีอ่ะมันค่อนข้างลึกลับซับซ้อนนะครับใช้ skill นี้ได้ buff เสริมอันนี้มาถึงจะแสดงผลอะไรอย่างเงี้ยผมกลัวว่าถ้าผมแปลไปแล้วมันจะสับสนเปล่าๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะถ้าใครสนใจอยากจะรู้ว่ามันมีความสามารถอะไรเนี่ยก็ลองแคปหน้าจอไปแปลกันเอาเองเนี่ยผมว่ามันจะค่อนข้างตรงกว่าผมแปลให้นะครับยังไงก็รับชมกันเพลินๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอและถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel FREETOPLAY ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับและสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ